นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะ พา ท่านผู้ชมมาดู วิธี แก้ปัญหานะครับ ช่วงหน้าหนาวเพราะว่ากบไม่ค่อยกินอาหารนะครับ อันนี้ก็แบบง่ายๆนะครับ นี่ เราก็จะ เปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำเปิดน้ำโดย นะครับ ผ่านทาง มุมบนนะครับ อของบ่อดินนะครับ นะเราค่อยให้ไหลลงมานะครับอย่าเปิดเป็นฝอยละอองนะครับเดี๋ยวกบจะกระโดดนะครับเดี๋ยวกินเดี๋ยวก็จะจุกนะครับแล้วก็โปรยอาหารให้อย่างท่านอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ นะครับ นะกบก็จะออกมากินอาหารนะครับ เพราะตามหน้าหนาวมันจะจะไม่ออกไม่ค่อยออกมานะ เพราะว่าเคยลองดูแล้วนะครับ ลองดูแล้วเอาอาหาร ไว้ที่ นะครับภาชนะใส่อาหารกบเนาะ กบก็บางตัวก็ออกมาบางตัวก็ไม่ออกมานะครับ บางตัวก็ผอมแห้ง ตายไปเลยก็มีนะครับก็จะเกิดการสูญเสีย นะครับก็สังเกตนะครับหน้าหนาวเนี่ยอากาศหนาวแล้ว เนี่ยกบก็ยังออกมากินอาหาร นะเนี่ย ดูสังเกตตัวอย่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ นะแข็งแรง นะครับก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ อ่าอันนี้ก็ไม่มีตำราไหนนะครับก็ สังเกต นะครับพฤติกรรมกบนะครับ เห็นไหม หน้าหน้าหนาวกบยังร้องนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ย ร้องหาคู่แล้วนะครับ นะครับ ง่ายๆเนาะก็คือ อ่าการเลี้ยงกบเนี่ยสิ่งสำคัญเราต้องเรียนรู้พฤติกรรมกบให้ได้นะครับ การเรียนรู้นะครับก็ต้องด้วยตัวเรานะครับแล้วก็องค์ประกอบอื่นก็คือหาความรู้เพิ่มเติมจาก ใน YouTube ผู้รู้หรือว่าฟาร์มใหญ่ๆ นะครับ อันนี้ของผมก็ได้ประสบการณ์จากการไปถ่ายทำ ฟาร์มใหญ่ๆเนาะแล้วก็ถามท่านผู้รู้ดูใน YouTube บ้างนะครับในโลกโซเชียลต่างๆนะครับแล้วนำมาประยุกต์ใช้ในการเลี้ยงกบของของทางช่องเองนะครับ ก็เลยได้รู้ว่า อ๋อแล้วก็มานั่งดูนะครับถ้ามีเวลาก็จะมา นั่งดูนะครับเสาร์อาทิตย์ว่าเอ้ยกบ มีพฤติกรรมยังไงช่วงหน้าหนาวไม่ค่อยกินอาหารเราจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับ วิธีนี้ก็ได้ผลนะครับ ก็ ยังไงก็เอาลองไปทำดูนะครับ ใครที่มีวิธีที่แตกต่างออกไปมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ก็ แลกเปลี่ยนกันเข้ามานะครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากท่านว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ